เทียกำลังคิดอะไรบางอย่าง นางฟ้ามีฉันคนเดียวเอง นี่อาจจะถึงเวลาที่ต้องเรียกเหล่านางฟ้า มามากขึ้นแล้วก็ได้ ฉันจะไปหาพรรคพวกมาที่นี่ให้ได้ค่ะ และจะหาไก่ที่ท่านสามีต้องการ เพราะฉะนั้นท่านสามีตั้งตาคอยได้เลยค่ะ และเทียก็บินออกไปหลังจากบอกอย่างนั้น ถึงแม้ฤดูหนาวจะใกล้เข้ามาแล้วก็เถอะ เธอวางแผนที่จะกลับไปที่ไหนสักแห่งในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ฤดูหนาวมาแล้ว การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมที่อยู่อาศัยเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะกรณีพวกยักษ์อาศัยอยู่ในบ้านของผม ตั้งแต่มาที่นี่ผมได้ตัดสินใจทำตัวให้ดีขึ้นในสังคม แต่ผมก็ไม่ไหวจริงๆนั่นแหละ แต่ก็นะ แอนและคนอื่นๆ ต่างก็ทำดีใจและการวางตำแหน่งตัวเอง ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ พวกเขาให้ความสำคัญกับพิธีการในขีดจำกัดที่ยอมรับได้และพูดคุยท่าทีจำเป็นเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังจำสิ่งที่ผมบอกได้ รู้สึกเหมือนพวกเธอเหมือนพวกพนักงานต้อนรับจากบริษัทใหญ่เลยละ ผมรู้สึกได้จากการสนทนาของเราอะนะ พวกเธอถูกพามาเป็นเมดโดยครอบครัวของลูและฟลอร่า และพวกเธอมีประสบการณ์การทำงานหลายร้อยปีแน่นอน พวกเธอมีความชำนาญในการทำความสะอาดและซักเสื้อผ้าที่สมบูรณ์แต่ว่าในหมู่บ้านทั้งหมดนั้นพวกเธอไม่เก่งเรื่องทำอาหารเลย เหตุผลสำหรับเรื่องนั้น ก็คือเพราะขาดความรู้นั่นเอง สิ่งเดียวที่พวกเธอรู้เพียงส่วนผสมทั้งหมดในหม้อ ดังนั้นระหว่างฤดูหนาวผมจึงได้สอนพวกเธอทำอาหารตามวิธีที่ผมรู้ ตั้งแต่ผ้าปูที่นอนหญ้าที่ใส่เตียง การทำความสะอาด และการซักผ้า และการจัดการพวกกองไฟทุกอย่างก็อยู่ในระบบระเบียบมากขึ้น ต้องขอบคุณตรงส่วนนั้นผมจึงโฟกัสในการทำสิ่งที่ในทำสิ่งอื่นๆได้ ในขณะที่ฟลอร่าและลูโฟกัสในการค้นคว้าวิจัยของเรา มันก็เหงาหน่อยๆนะ ที่ไม่มีเทียอยู่ด้วย แต่เธอกลับบ้านทันทีที่ฤดูใบไม้ผลิเข้ามา และที่มาพร้อมกับเธอนั้น พวกที่มีหัวเป็นสัตว์เลื้อยคลาน 15 คน ตัวแทนของลิซาร์ดแมน ข้าชื่อคากา ยินดีที่ได้พบท่าน เขาเป็นคนของเผ่าลิซาร์ดแมน พวกเขาอาศัยอยู่ในฐานะผู้ติดตามของเหล่านางฟ้า และบวกกับนางฟ้าอีก3คน ดูเหมือนว่าจะเป็นลูกน้องของเทีย พวกเขาดูคล้ายกับกลุ่มไอดอลเลยแฮะ ลูเดล แกนมาเรีย โคลอน พวกเธอก็สามารถซ่อนปีกเหมือนกับเทียได้เช่นกัน พวกเธอและลิซ่าแมนอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่เดียวกับทางตะวันออกเฉียงเหนือจากบ้านของผม มันใช้เวลา5วันที่เหล่าเอลฟ์จะสร้างบ้านจนเสร็จ จากลิซ่าแมน15คน เป็นเพศเมีย5คน เนื่องจากทุกคนดูคล้ายกันผมจึงถามคากาให้ผูกผ้าที่แขนของเขา ผมมีเรื่องที่ต้องพูดคุยน่ะ ผมได้รวบรวมตัวแทนทั้งหมดของแต่ละเผ่ามา มาตัดสินใจเรื่องชื่อของที่แห่งนี้กันเถอะ ที่แห่งนี้เหรอคะ ตอนแรกมันก็เป็นพื้นที่สำหรับผมคนเดียว แต่ตอนนี้เรามีเด็กๆของแต่ละคนมากมายและมันจะกลายเป็นหมู่บ้าน และผมก็ได้คิดว่าเป็นไอเดียที่ดีที่จะคิดชื่อกันให้ที่แห่งนี้ พวกเธอมีชื่อดีกันไหม เอาเป็นชื่อหัวหน้าหมู่บ้านเป็นยังไงคะ มาจิโอฮิราคุ หมู่บ้านมาจิโอ หมู่บ้านฮิราคุ ไม่ชอบเลยแฮะ งั้นถ้าเป็นชื่อของป่าแห่งนี้ล่ะคะ ชื่อของป่าแห่งนี้งั้นเหรอ ป่าแห่งนี้เรียกว่าอะไรน่ะ ป่าแห่งความตายค่ะ ผมไม่ได้รู้เลยนะว่าที่นี่เรียกว่าป่าแห่งความตาย มีชื่ออื่นที่ใกล้เคียงอีกไหม แผ่นดินแห่งความตายค่ะ และที่อาศัยอยู่ก็คือผมเนี่ย ถ้าผมยังปล่อยให้เป็นแบบนี้มันจะต้องชื่อหมู่บ้านแห่งความตายแน่ๆ หมู่บ้านมัสเซอร์ หมู่บ้านนางฟ้า แล้วถ้าหมู่บ้านแสนอร่อยล่ะ อะไรล่ะนั่น งั้นเอาเป็นปราสาทแวมไพร์ ที่นี่ไม่ใช่ปราสาทโว้ย การพูดคุยก็เริ่มดุเดือดขึ้นและเราก็มีไอเดียแตกต่างกันไป ไม่มีอันไหนเข้าท่าเลย และหลังจากนั้นมีอะไรเหรอซาบุตง หมู่บ้านไทจู เหมือนแสงสว่างเลยล่ะ ชื่อหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านไทจู